ที่วัดหนองปลือบางพลีนะฮะเขาบอกว่า ก็มีไฟไหม้ที่ตั้งศพของหลวงพ่ออ่อนอดีตเจ้าวาดแล้วจู่ๆเนี่ยข้าวของต่างๆเนี่ยมันไหม้ไปหมดเลยแต่
ค่ะ อ๋อ
ศพของหลวงพ่อเนี่ยไม่ไหม้ฮะ
อุ๊ย
คือพูดง่ายๆว่าโลงเนี่ยมีรอยเพลิงไหม้เล็กน้อยเท่านั้น
โอ้ แต่บริเวณรอบข้างเนี่ย เกิดเหตุเพลิงไหม้หมดเลย
คือเสียหายหมดเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยครับชาวบ้านแล้วก็พระนะครับก็เข้ามาดูในศาลาการประเรียนที่ว่านี้ครับเขาก็สงสัยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ครับที่ศาลาการประเรียนวัดราชนิมิตสัทธาธรรมหรือว่าวัดหนองปลือนะครับอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพระมงคลสมุทรคุณหรือว่าหลวงพ่ออ่อนเตชะวันโนอดีตเจ้าวาดของวัดนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมไปดูเนี่ยโอ้ยดูดิรอบๆเนี่ยไฟไหม้ไปหมดเลยครับ
ทุกอย่างเสียหายหมด อื ม
แล้วที่โรงเนี่ยก็มีร่องรอยไฟไหม้เล็กน้อยเท่านั้นแต่แทบจะไม่ค่อยได้เสียหายอะไรเลยครับโต๊ะหมู่บูชาดูสิข้าวของต่างๆพานพุ่มพัดลมที่อยู่ในศาลาไหม้ไปหมดเลยคุณผู้ชมครับแต่โลงศพที่บรรจุร่างของหลวงพ่ออ่อนเนี่ยยังตั้งอยู่ที่เดิมและมีเพลิงไหม้แค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ ชาวบ้านแล้วก็หลวงพ่อหลวงพี่ที่อยู่ในวัดเนี่ยโอ้ยก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆครับ
อืม
มัคคทายกของวัดครับพี่บุญยืนเรืองนุ่งครับบอกว่าตอนเกิดเหตุนะครับกำลังอยู่อีกศาลาหนึ่งนะครับอาราธนาศีลศาลาศพหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก็มีคนวิ่งมาบอกว่ามีควันพวยพุ่งออกมาจากศาลาการประเรียนครับก็เลยบอกว่าให้พระที่กำลังสวดอยู่ละหยุดสวดก่อนหลวงพี่หลวงพ่อหยุดสวดก่อนหยุดสวดก่อนโอ้มีบอกแบบนี้ด้วยนะแล้วก็รีบพากันมาช่วยดับไฟที่ศาลาการประเรียนที่ว่านี้ครับ
อ่า
ด้านรักษาการเจ้าวาดครับพระอนันต์เนี่ยบอกว่าจุดที่เกิดไฟไหม้นะครับก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของหลวงพ่ออ่อนมาได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วทางวัดก็จะสวดกันนะครับเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อรอการแต่งตั้งเจ้าวาดรูปใหม่และก็มีกำหนดพิธีขอพระราชทานเพลิงศพแต่มาเกิดเหตุซะก่อนนะครับ ส่วนสาเหตุที่ไฟไหม้ครั้งนี้ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของรักษาการเจ้าวาดนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปเกิดจากอะไรครับ
น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรนะ
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุไม่ไม่ได้มีใครอยู่
ไม่มีพระมายืนอยู่ตรงนี้มายืนจะจะเตรียมจะไปทำบุญตรงนู้นไม่ไม่มีเหตุการณ์นะพอพระไปสวดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นฟันมันออกมาเพราะว่ารอบๆนั้นมันมีไอ้ดอกไม้แห้งโฟมทั้งนั้นเลย
ครับ อืม
เออ
อ่ะก็เดี๋ยวรอเจ้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่าคนที่เขาศรัทธาหลวงพ่ออ่อนนะฮะที่เป็นอดีตเจ้าวาดเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออเหมือนแบบว่าเนี่ยน่าจะมีความอัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นละเหมือนเป็นปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่าของหลวงพ่อนะฮะ
ค่ะ อืม
รีบดับ
ใช่